สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงเราไหมนะ เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็มี 3 กองไพ่นะคะ มาให้เลือก กองที่ 1 ก็จะเป็นกองนี้นะคะ Golden Wheel กองที่ 2 ก็จะเป็น Romantic Tarot กองที่ 3 Witch Tarot เป็น Galaxy ดวงดาวนะคะ โอเค ระหว่างที่เลือกไพ่กันนะคะ ผู้อ่านก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ชมที่อุตส่าห์ช่วยทำ time stamp ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ โอเค ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองที่ 1 เลยนะ ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ โอเค กองที่ 1 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะ Six of Cups แหมออกมาใบแรกก็เป็น Six of Cups Six of Cups เลยนะคะ Four of Wands The High Priestess Nine of Cups The Magician King of Wheel Queen of Wands Ace of Wheel อ่ะ แล้วเดี๋ยวเปิดไพ่ Romantic Tarot เอ้ย ไม่ใช่ Romantic Tarot Romantic Angel ให้อีกนะคะ 2 ใบเนาะ Let go of control issue Attraction โอเค สำหรับกองที่1นะคะ ดูหน้าไพ่โดยรวมแล้วสรุปได้ทันทีว่า คิดถึงมาก คิดถึงจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคุณ ช่วงเวลาที่ได้ทำอะไรอะไรร่วมกันนะคะ คิดถึงโมเมนต์ดีๆ ที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้พูดคุยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน นึกถึงเวลาที่มีคุณอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงมากๆเลย ไพ่ใบแรกก็บ่งบอกเลยว่าคิดถึงนะคะ และเขาไม่ใช่แค่คิดถึงนะ เขาเนี่ยยังคิดถึงอนาคตร่วมกับคุณด้วย เขาคนนี้มีความมั่นคงกับคุณ มีความรู้สึกที่มั่นคงและจริงจังกับคุณนะคะ มั่นคงและจริงจังมากๆ เขาคิดไปถึงขั้น จะได้แบบว่าแต่งงานอะไรกันเลยนะคะ คือถ้าใครที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมองดูว่าเขาคิดไปถึงเรื่องแต่งงานกับคุณแล้วนะ เขาวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณแล้ว อาจจะบอกคุณแล้วหรือยังไม่บอกก็ได้ แต่ว่าในใจเขาน่ะคิดไปแล้วนะ เขาคิดไปไกลแล้วนะคะ ส่วนใครที่อาจจะแบบว่าเพิ่งคบกัน เพิ่งคุยกัน หรือว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่าเขาอยากจะมีสถานะที่ชัดเจน อยากจะมีคอมมิตเมนต์นะคะ อยากจะแบบคบหาจริงจังอะ เพราะตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมาเต็มนะคะ และเขาเนี่ย คือความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย บางทีคุณกับเขาเนี่ยอาจจะสื่อกันได้ทางจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือน เหมือนรู้สึกถึงกันได้อะนะคะ อาจจะแบบไม่ต้องอยู่ใกล้กัน ไม่ต้องพูดอะไรกัน แต่แบบเหมือนอีกคนนึงคิดถึงคุณ คุณก็รู้สึก ได้อยู่ในใจลึกๆว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือว่าบางทีเวลาคุณคิดถึงเขา เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณคิดถึงเขา มันจะรู้สึกในใจแบบรู้สึกขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนมีการเชื่อมต่อกันนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้เลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบลึกๆภายในอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ยมีความรัก ที่จะมามอบให้คุณ เขาทั้งคิดถึงทั้งรักคุณ เขาจริงจังกับคุณอย่างที่บอกอะนะคะ เนี่ย แล้วถ้าใครที่กำลังรอข่าวดีนะคะ รอข่าวดีจากคนของคุณ จากคนคนนี้ คุณยิ้มรอได้เลยนะคะ อีกไม่นานหรอกนะ ดูแล้วท่าทางเขาความคิดถึงทำงาน แล้วก็ความรักมันล้นใจ อีกไม่นานเขาคงจะทำอะไร ที่มันจริงจัง อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอย จะได้สมหวัง จะได้เป็นจริงนะคะ สำหรับใครที่รอคอยสถานะ ก็จะมีโอกาสได้สถานะที่ชัดเจน ใครที่แบบว่าอยากจะมี commitment อยากจะจริงจัง คุณก็ได้แน่นอนนะคะ หรือถ้าใครที่รอให้เขามาขอแต่งงาน ก็มีโอกาสได้ลงเอยได้แต่งงานกันนะคะ เขามี passion ต่อคุณมากๆนะคะ มี passion มีความหลงใหล ทั้งคิดถึง และมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือทั้งรักทั้งหลง แล้วก็คิดถึง และมีความมั่นคง จริงจังหนักแน่นกับคุณนะ Eight of Wheel เนี่ย มันจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น บางทีเขาอาจจะรอคอยโอกาสดีๆ ที่จะมา เข้ามาพูดคุยกับคุณ ขอสถานะ หรือว่าหยิบยื่นสถานะให้คุณ หรือว่ามาขอคุณแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ย หน้าไพ่ออกมาดีมากๆเลย คือเขา let go of control issue เขาไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้แล้วตอนนี้นะคะ เขาแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว ต้องดำเนินการอะไรสักอย่างแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกิน เขาทนไม่ไหวจริงๆนะ ถ้าหากว่าเขากับคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังเป็นแค่คนคุยกัน ตอนนี้เขาเนี่ย จะไม่ หักห้ามใจหรือจะไม่แบบว่าพยายามควบคุมจิตใจอะไรอีกแล้ว เขาก็จะแบบ จะรักก็รักไปเลย เพราะตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขา เขามีความที่แบบว่ารู้สึกว่าคุณน่ะดึงดูดเขาจังเลยอ่ะเขาหลงไหลคุณเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะต้องขอสถานะกับคุณแล้วอ่ะจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะเพื่อให้มีคุณอยู่เคียงข้างเขามีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแบบนี้เลยนะ โอเคสำหรับ กองที่1นะคะ ฟินมากดีมาก ก็ขอจบการอ่านไพ่ให้เท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนที่เลือกกองที่2เลย ขอเก็บไพ่ก่อน สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็จะเป็นกองนี้ โรแมนติกทาโร่ สวัสดีนะคะคนที่เลือกกองที่2เดี๋ยวลืมสวัสดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ Eight of Wands The Magician Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย King of Cups Judgment ห้าเหรียญ King of Swords นะคะราชาถือดาบ Romantic Angel Deception Make the effort โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะ เขาก็คิดถึงคุณนะ แต่เหมือนว่า เขาจะไม่แสดงออก เขาพยายามปิดบัง ก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> คือเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะว่า รู้สึกยังไง ไม่ว่าเขาจะเป็นด้วยลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขาว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบแสดงออก หรือว่าเขาจงใจที่จะไม่แสดงออก เพราะเขาอาจจะเขินหรืออาย หรือว่าบางทีคุณสองคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ คบหากันอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ แอบคิดถึงคุณอยู่ แต่คุณมาถามถึงเขา มันก็อาจจะหมายความว่าคุณเองก็แอบชอบเขาอยู่เหมือนกัน คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่สนใจคุณน่ะ แต่มันจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแค่การเสแสร้งแกล้งทำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เขามีความรู้สึก ต่อคุณ เขามีความคิดถึงคุณอยู่นะ และเขาอยากจะลองเสี่ยงดู เขาอยากจะลองทำอะไรตามใจจริงๆอ่ะ เขาอยากจะ ทำอะไรตามใจเขาอ่ะ ให้มันเป็นดั่งใจ เหมือนที่เขาอยากจะให้เป็น แต่มันติดอะไรอ่ะ มันติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงออกทางความรู้สึก หรือว่าแสดงออกอะไรให้คุณรับรู้ได้ บางทีอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่ ไม่กล้าที่จะแสดงออก เขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าคุณเนี่ย เหมือน ปลุกไฟรักในตัวเขา ใช้คำนี้ได้ไหม ก็คือ เนี่ย ลักษณะเหมือนคุณมาปลุกเขาให้ตื่นขึ้นน่ะ ปลุกให้เขาตื่นขึ้น จากภวังค์ จากที่เขานอนนิ่ง นอนหลับเป็นตาย คุณก็เป็นคนมาปลุกเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปลุกเขาขึ้นมา จากที่แบบนิ่งๆอยู่ เริ่มจะไม่นิ่งแล้วนะคะ เขาเริ่มจะไม่นิ่งแล้วนะ ไอ้ความรู้สึกที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้เนี่ย เขากำลังจะเปิดเผย มันกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา เขาได้ตัดสินใจแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง นะคะ make the effort เขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะไม่ ปกปิดหรือปิดบังความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอีกแล้ว ก่อนหน้านี้มันหนักเหลือเกิน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะ แต่เขาก็เก็บเอาไว้อะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ความคิดถึงที่มันอยู่ในใจ ตอนนี้มันเริ่มล้นออกมาแล้วนะคะ มันเริ่มล้นออกมาแล้ว และเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาอาจจะแสดงออก ให้คุณได้รับรู้ แสดงออกให้คุณได้เห็น ว่า เขามีความรู้สึกกับคุณนะ เขาสนใจคุณนะ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงแหละนะคะ คิดถึงและมีความสนใจในตัวคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่แสดงออก จนคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ย สนใจฉันหรือเปล่านะ เริ่มแบบไม่แน่ใจนะคะ ว่าคนคนนี้แบบ เอ๊ะ คิดอะไรกับเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ทำไมนิ่งจังเลยอ่ะ ทำไมเหมือนแบบไม่แคร์ฉันเลย ทำไมเหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีใครบางคนที่คบกัน ที่คบหากันแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้ว แฟนของคุณ คนรักของคุณเนี่ย อาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบว่า เหมือนกับเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณ แต่จริงๆในใจเขาอ่ะ มีคุณอยู่นะ เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็รักคุณแหละ เพียงแต่เขาพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกเอาไว้ อาจจะด้วย เขาเป็นคนแบบนี้ เป็นคนไม่ชอบแสดงความรู้สึก หรือว่าเขาอาจจะขี้อาย ก็เป็นไปได้นะคะ เขาพยายามที่จะแบบใส่หน้ากากอะ พยายามที่จะปกปิดความรู้สึกของเขาเอาไว้ ไม่แสดงออกให้คุณรับรู้ แต่ มันเหมือนกับแบบว่าตอนเนี้ยปิดไม่ไหวแล้วนะ เขาอยากจะแสดงออกบ้างแล้วล่ะนะคะ โอเค ก็ ครบถ้วนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2 คนที่คุณถามถึงอยู่ เขาก็มีความคิดถึงคุณอยู่นะ เขาคิดถึงคุณแหละ และ นั่นแหละนะคะ คิดถึงแต่ไม่แสดงออก ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเขาทนไม่ไหว เขาก็ต้องแสดงออกเองแหละนะคะ ก็ขอจบการอ่านไพ่ให้เท่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2 ตรงไม่ตรงไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกับ คนที่เลือกกองที่3เลยนะคะ กองที่3จะเป็น วิสทาโร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ หัวข้อวันนี้นะ Page of Pentacles King of Wands The Eight Three of Swords Eight of Pentacles The World Karma Karma ในที่นี้สำหรับนี้นะคะ Karma ก็คือ Judgment นั่นเอง Seven of Cups โอเค Reconciliation Heart to Heart Conversation อือฮึ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ Energy ค่อนข้างชัดเจนว่า คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เลยมองดูว่า เป็นคนเก่าๆ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เป็นอดีตสามีหรือภรรยา หรือ เป็นแฟนเก่า คนที่คุณ เลิกลาไปแล้ว มีทั้ง Death มีทั้ง Three of Swords ตัดขาดจบกันไปแล้ว ถ้าใครบางคนที่เป็นสามีภรรยากัน มองดูว่ามีการหย่าร้างกันไปแล้ว ทีนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวที่มันเจ็บปวด คิดถึงที่ การที่เขาเลิกลากับคุณไปมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด เขารู้ละว่าเขายังต้องการคุณอยู่ ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะ คุณเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องการ เป็นสิ่งที่เขาปรารถนา อย่าใช้คำว่าสิ่งเลยเนาะ มันเหมือนฟังดูเหมือนเป็นสิ่งของ เอาเป็นว่าคุณเป็นคนที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขารัก ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วอะนะ ตอนที่มารู้ตัวตอนที่เขาเสียคุณไปแล้วอะ ตอนที่คุณกับเขาเลิกกันไปแล้วนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ และเขาก็หวังว่าจะมีโอกาส หวังว่าคุณจะให้โอกาสเขา ในการเริ่มต้นใหม่ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวดี ถ้าคุณรอคอยเขาอยู่ ถ้าคุณยังรักยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ คุณก็จะได้ข่าวดีจากเขา ซึ่งก็คือการที่เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ กลับมาหาคุณ กลับมาขอปรับความเข้าใจ heart to heart conversation นะคะ จะมีการพูดคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจ Reconciliation เนี่ย การกลับมาของคนเก่าๆ คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ จะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณ และผู้อ่านรู้สึกได้อีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้เลย บางทีแล้วเนี่ย ตอนนี้ใครบางคนในที่นี้ บางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน คุณเนี่ย อาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้ ตัวคุณเองนะ อาจจะมีคนใหม่ๆ เข้ามาแล้ว และเขาเนี่ย ที่กลับเข้ามาคนเก่าของคุณเนี่ย กลับเข้ามาเนี่ย เขาก็ จะกลับเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณ ให้คุณได้เลือกให้คุณได้ตัดสินใจ และอีก energy หนึ่งที่นึกได้อีกเมื่อกี้ก็คือว่า คนเก่าของคุณเนี่ยแหละ ที่เป็นคนที่มีตัวเลือก มากมาย มีตัวเลือกหลายคน แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้ว เขาเข้าใจแล้ว เขา ตระหนักรู้แล้วว่า ใครที่ เป็นคนที่เขาต้องการที่สุด เนี่ยเห็นไหม เหมือนเขาแบบ มีตัวเลือกเยอะ แล้วเขากำลังยื่นมือออกไปจะคว้าถ้วยสักใบหนึ่งนะคะ เป็นถ้วยที่เขา แบบว่า รู้แล้วล่ะว่าเขาต้องการถ้วยใบไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า judgment ออกมา ความลับถูกเปิดเผย หรือว่าความจริงถูกเปิดเผย หรือว่าการตัดสินใจ การ ตระหนักรู้ ตื่นรู้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ คุณกับเขามีปัญหาอะไรกัน แล้วเลิกลากันไปเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บปวด พอเจ็บปวดเขาถึงรู้ว่า เขาเนี่ยรักคุณมากแค่ไหน และเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ คุณและเขาเนี่ย คุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขา พอไม่มีคุณแล้ว มันก็เหมือนแบบว่า โลกถล่มทลายอะไรอย่างเงี้ย หัวใจเจ็บปวดนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจะต้องกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะขอโอกาสได้ปรับ ความเข้าใจ ได้พูดคุยกัน ถ้าก่อนหน้านี้คุณสองคน บางคนอาจจะแบบว่าจบกันโดยไม่ได้แบบ ไม่เคลียร์ นะคะ อาจจะจบกันไปแบบแยกกันไป ไม่พูดไม่คุยกัน ห่างหายกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการกลับเข้ามาเปิดใจคุยกัน เปิดใจคุยกันว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง อาจจะได้พูดคุยเรื่องปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรับความเข้าใจกัน อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าบางคนที่เลิกลากันไปเพราะทะเลาะกัน ตอนนั้นมันทะเลาะกัน อารมณ์มันร้อนทั้งคู่ คุยกันไม่รู้เรื่อง ตอนเนี้ย เดี๋ยวพอเขาจะกลับเข้ามา เดี๋ยวเขากลับเข้ามาปุ๊บ ก็จะ อารมณ์ของเขาและคุณเนี่ยมันเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ ก็อาจจะหันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจเป็น heart to heart conversation ใช้หัวใจคุยกัน นะ ไม่ใช้อารมณ์คุยกันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ก็ น่าจะครบถ้วนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ผู้อ่านก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ แล้วก็ สวัสดีค่ะ